คิดว่าพวกเราไม่รู้เหรอ ว่าลูกชายเราแอบออกไปเที่ยวนอกวัง
เรามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ใครๆก็อยากออกไปทั้งนั้น
เพราะเจ้าพี่ทรงขอเอาไว้ แต่รอบนี้น้องไม่ยอมแล้วนะเพคะ
ลูกเราแยกแยะได้นะ
แล้วถ้าเกิดแยกแยะไม่ได้ล่ะเพคะ แบบนี้มันก็ถี่เกินไปแล้วนะเพคะเจ้าพี่ ไปครั้งเดียวยังพอทน แต่นี่ไปเกือกกลั้วอยู่กับสามัญชนธรรมดา
ทำอย่างกับว่าเราห้ามลูกได้อย่างนั้นนะ
น้องจะส่งลูกไปเรียนต่างเมืองกับมัลลิกา
หวังว่าเอื้อยคงจะชอบ
แต่พระองค์ทรงไปตัดว่าไม่มีค่าเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดว่านางไม่เห็นค่าขึ้นมาแล้วพระเจ้าค่ะ
นางไม่มีทางดูแคลนแม้ของสิ่งนั้นจะมีมูลค่าต่ำก็ตาม
เก็บให้หมด
นี่มันอะไรกัน
นี่เป็นพระกระแสรับสั่งจากพระมเหสีแสงจันทร์เพคะ
โอรสต้องเสด็จไปศึกษาณต่างเมือง โดยมีพระธิดามัลลิกาเสด็จตามไปทีหลังที่ปลายทางเพคะ
ห้องเหม็นอับชะมัดเฮ้ย แล้วนี่อะไรเนี่ยโอ๊ยเดินไปก็มีแต่สากเท้าโอ๊ย โอ๊ย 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 โอ๊ยเสื้อผ้าก็เหม็นเหม็นไปหมดเฮ้ยเอ้ยเอ้ย ใครน่ะ เอื้อยเรามีอะไรจะบอก บอกเลยว่าไม่ใช่ นั่นมันกำไรของนางเอื้อยนี่ ถ้าบอกไปตรงๆมันไม่ให้แน่
เมื่อกี้บอกว่าไม่ใช่อะไรนะ
จ๋า อืมไม่ใช่เอื้อยก็แย่แล้วจ้าหลังจากนี้เราจะมาหาเอื้อยไม่ได้แล้วเราต้องไปอยู่ที่ต่างเมือง แต่เราสัญญาเราจะกลับมาหาเอื้อย ขอบใจนะจ๊ะ เอื้อยไม่เสียใจเลยเหรอ เออเออเออเสียใจ เสียใจสิเออเออ ไปเถอะไปสักที เราจะโดนจับได้
เราจะ
รีบไปเถอะจ้า ดูแลตัวเองด้วยนะ โทษฐานที่ทำให้ฉันตัวเหม็น เอาไปเย้ยนางเอื้อยดีกว่า
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง